ได้ยินเสียง มือกระทบกัน นะครับ ทำให้พี่น้อง ชาวไทยทุกคน มีความสุข สร้างความหวั่นไหว ให้กับรัฐบาล อัปยศ ที่กำลังทำภารกิจ ซึ่งขัดกับความเป็นจริง ขัดกับความต้องการของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ การอภิปรายไม่ไว้วางใจมันก็ผ่านไปแล้ว เป็นที่คาดเดาได้ว่า มันจะเกิดอะไรผลออกมา ผมเคยพูดไว้แล้วว่าเมื่อครั้งที่แล้ว สังเกตการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ให้ดี ดูน้ำยาของฝ่ายค้านให้ดี ผมไปยื่นหนังสือให้ผู้นำฝ่ายค้าน เรื่องของการคัดค้านพรบอัปยศพรบของการท่าเรือแห่งประเทศไทย ผมไปยื่นหนังสือให้กับ กรรมาธิการวิสามัญ อีกหนึ่งฉบับในวันเดียวกัน กำลังจะส่งข่าวให้ฝ่ายรัฐบาล หรือฝ่ายที่มีความรับผิดชอบต่อบ้านต่อเมือง ต่อชาติของเรา อย่างเมื่อสักครู่พี่พิธีกรท่านบอกไว้ว่าการท่าเรือนั้นมิใช่มีที่การท่าเรือที่เดียว ที่เป็นสมบัติของชาติ คลองเตยของเรามีเนื้อที่ สองพันสามร้อยห้าสิบสาม ไร่ อันนี้คือในส่วนของคลองเตย ในส่วนของท่าเรือระนอง สามร้อยแปดสิบเจ็ด ไร่ ในส่วนของท่าเรือเชียงแสน สามร้อยสิบแปด ไร่ มันสอดคล้องกับไอ้กฎหมายอัปยศ กฎหมายบ่อนทำลายชาติ ทำลายความมั่นคงของชาติเรา เพราะว่าความมั่นคงนั้น ผู้ที่มีอำนาจรัฐ อาจจะมองด้านเดียว แต่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน มองรอบด้าน สามร้อยหกสิบ องศา ความมั่นคงของชาติประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ เกี่ยวกับดินแดน เขตแดนติดเพื่อนบ้านต่างๆถ้ามีภัย ลุกลาน หน่วยความมั่นคงจะออกไปทำงาน ความมั่นคงด้านเศรษฐกิจ พี่น้องครับ เศรษฐกิจคือความมั่นคงหัวใจหลัก ในพศนี้ยุคนี้ ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดเศรษฐกิจของเรา ไม่มีความมั่นคง เศรษฐกิจของเรา ทำให้พี่น้องประชาชนของเรา เดือดร้อน ทั่วหย่อมหญ้า ประเทศเราจะทำยังไง ยกตัวอย่างเช่น นโยบายต่างๆของภาครัฐที่ออกมานะครับ น่าจะสนใจความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ ปฏิบัติตามนโยบายที่แถลงไว้ต่อรัฐสภา ต้องดำเนินการ เพราะว่านโยบายที่แถลงไว้นั้น มันเป็นภาระผูกพันของรัฐบาลจะต้องทำ ตามนโยบายที่แถลงไว้ สุดท้ายแล้วครับพี่น้อง ทุกคนทราบดีนักวิชาการต่างๆพี่น้องต่างๆที่มาขึ้นเวทีแห่งนี้ พูดตะโกนบอกกล่าวยังไง นายกก็ทำบื้อทำใบ้ ทุกคนมีความความหวังดีต่อชาติและบ้านเมืองกันทั้งสิ้น ไม่จะว่าจะเป็นส่วนไหน จุดหมายเดียวกันของพี่น้องเรา จุดหมายเดียวกันของพี่น้องพลังเงียบ คือต้องการเห็นชาติบ้านเมืองไม่ตกอยู่ภายใต้ของสิ่งมอมเมาอบายมุข พี่น้องครับ ท่าเรือระนอง ตอนนี้การท่าเรือเราใช้พื้นที่จริงๆอย่างที่เคยบอกไว้แล้วแปดสิบ แปดสิบไร่ ที่ปฏิบัติการ แต่เราทำเรื่องเช่ากับ ของเอ่อทางพัฒนาจังหวัดระนองนะครับ ไว้สามร้อยกว่าไร่นั่นหมายความว่า ไอ Entertainment Complex มันไม่ได้บอกไว้นี่ครับว่าจะสร้างกี่แห่งในเมืองไทยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ไอ้รัฐบาลชุดนี้ มันมองไว้แล้วครับพี่น้อง ผมตั้งข้อสังเกตครับ ระนองจะต้องมีบ่อน แฝงไว้อ้าง Entertainment Complex เชียงแสนเชียงของ ใกล้สามเหลี่ยมทองคำ มีพื้นที่สามร้อยสิบแปดไร่ ใช้จริงๆไม่เท่าไหร่ สุดท้ายแล้วไอ้นโยบายตรงเนี้ยไอ้กฎหมายตรงเนี้ย ล้วนเป็นพรบที่เปิดช่องให้อำนาจกลุ่มทุนเข้ามาทำภารกิจในการท่าเรือได้นอกจากการขนส่งขนทรายสินค้าต่างๆตามพรบเดิม เพราะฉะนั้น ท่าเรือเป็นเจ้าภาพในเรื่องของที่ดินที่ตัวเอง ยึดถืออยู่ครับพี่น้อง มันก็จะอนุญาต ให้กลุ่มทุน ถูกครับต้องถูกครับพี่ดีครับท่านเหมาะสมครับนาย ตรงนี้เหมาะมากเลยท่าเรือระนอง วิวเขาติด สร้างคอมเพล็กซ์ได้ บนแนวเขาที่เราดูแลอยู่ท่าเรือดูแลอยู่ อีกด้านหนึ่งเป็นทะเลครับเป็นทะเล ย่านนั้นมีท่าเรือเอกชนคือท่าเรือชนาไร ที่ประกอบภารกิจเกี่ยวกับการขนส่งขนถ่ายไปประเทศเพื่อนบ้าน นะครับ ส่วนเชียงแสน ติดสามเหลี่ยมทองคำครับพี่น้อง ติดต่ออะไรบ้างอะ ยาบ้า ยาเสพติดไม้เถื่อนอาวุธเถื่อน ฝากบอกไปถึงเพื่อนบ้านสามเหลี่ยมทองคำด้วยครับ รวมทั้งข้าราชการไทยที่ไม่ได้อยู่ในร่องในรอยอยู่ที่สามเหลี่ยมทองคำด้วยครับ ท่านกำลัง จะสมรู้ร่วมคิด ในการทำร้ายบ่อนทำลายชาติ ไอ้พวกกลุ่มทุนสามานก็ยิ้ม นะครับ ตอนนี้ก็แบ่งลูกค้ากันครับ ใครอยู่ทางจีน พม่าลาว ไม่ต้อง รัฐบาลชุดนี้ ได้อำนวยความสะดวกเรียบร้อย ตั้ง Entertainment Complex คุณไม่ต้องมาเล่นเล่นเล่นการพนันเล่นบ่อนที่กรุงเทพครับพี่น้อง ท่าเรือระนอง เจรจาเรียบร้อยใต้ดิน เฮ้ยคุณยุเพอบ่อนคุณ มาอยู่กับผมดีกว่า มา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 เป็น partner ร่วมกันพันธมิตรร่วมกัน มาช่วยกันทำร้ายมอมเมาพี่น้องชาวไทยของมันไอ้บ้าเอ้ย ผมขอกล่าวง่ายๆว่าไอ้พรบท่าเรือเนี่ย มันอัปยศยังไงมันผ่านไปได้ยังไง สมัยผมที่เป็นประธานสหภาพ ปีหกสาม หกสอง หกสาม หกสี่ นะครับ ผมคัดค้านพรบตัวนี้มาแล้วตั้งแต่ต้นน้ำ สุดท้าย มันลักหลับผม มันเอาพรบตัวนี้ เอาไปยื่นให้กระทรวงนู้นกระทรวงนี้กระทรวงนู้นกระทรวงนี้ ผมถามที่ว่าไอ้กระทรวงต่างๆนั้น มันเป็นรัฐบาล ใช่ไหมครับ ผลประโยชน์อะไรที่เกิดขึ้นอย่าปฏิเสธนะครับรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง จะได้อานิสงส์ถึงผลประโยชน์ตัวนี้ นะครับสุดท้ายพรบตัวนี้ทำใหม่ปัดฝุ่นใหม่ เอาข้อมูลของผมที่ติไปติงไป จุดบอดอะไรยังไงเอาไปปัดฝุ่นใหม่ เอาไปหลบอยู่ในนู้นเอาไปหลบอยู่ตรงนี้บังเอิญว่ามึงจะหลบยังไง ไม่ผ่านสายตาพี่น้องพนักงานการท่าเรือและคนคลองเตยและพี่น้องร่วมชาติทุกคน อ้างว่า เอ้ย ได้ผ่านการทำประชาพิจารณ์เรียบร้อยตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตราที่เจ็ดสิบเจ็ด ตรงไหนวะ ผมมีเอกสารอยู่ในมือครับพี่น้อง การทำประชาพิจารณ์ตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตราที่เจ็ดสิบเจ็ด ระบุไว้ชัดเจน จะต้องทำประชาพิจารณ์ กับภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน โดยเฉพาะ พี่น้องที่มีผลกระทบโดยตรงคือพนักงานการท่าเรือ พนักงานการท่าเรือตอนนี้มีอยู่ สามพัน กว่าคน ย้อนหลังไปเมื่อปี สามสิบสาม สามสิบสอง พนักงานการท่าเรือมีอยู่ เจ็ดพัน กว่าคนที่ผมเข้ามาทำงาน มันบอกว่ามันทำประชาพิจารณ์ ในส่วนของพนักงานของประชาชนของภาครัฐภาคเอกชนเรียบร้อยแล้วทุเรศมาก มีกี่คนครับพี่น้อง ที่เป็นพนักงานการท่าเรือ ยกมือสิครับ ที่ชมรายการนี้อยู่ยกมือสิครับได้ทำประชาพิจารณ์กับเขาหรือเปล่า พี่น้องประชาชน ชุมชนคลองเตย ยี่สิบกว่าชุมชนยกมือสิครับได้ทำประชาพิจารณ์กับเขาหรือเปล่า ทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกัน แม่งยิ่งกว่าลักหลับ ต้องขออนุญาตถอนคำพูดคำว่าแม่ แต่คำว่าแม่นี่ไม่หยาบนะครับ เป็นคำที่พวกเราบูชาเคารพ นะครับนี่คือแม่ ใช่ไหมครับไม่หยาบแล้วก็ไม่ถอนคำพูดด้วย เขาบอกว่าทำประชาพิจารณ์เรียบร้อยแล้วเอกสารอยู่ในมือครับพี่น้อง ผมเห็นเอกสารที่มันแนบในพรบอ้างอ้างในพรบตามระเบียบนะครับ ทำอะไรมั่ง มันทำประชาพิจารณ์มีหนังสือถึง ปลัดคมนาคมโอ้ยปลัดกระทรวงคมนาคมซึ่งปัจจุบันนี้เป็นประธานบอร์ดการท่าเรือครับพี่น้อง ปลัดกระทรวงการคลัง ทำหนังสือไปนะ แล้วก็ประธานสหกรณ์ชุมชนคลองเตย เอเย่นเรือสองบริษัทตามเอกสารที่แนบ แล้วก็ประชาชนกูอยู่ตรงไหน พี่น้องการท่าเรืออยู่ตรงไหน พี่น้องที่อยู่ตรงนี้ที่รักชาติรักแผ่นดินรักสมบัติชาติอยู่ตรงไหน การทำประชาพิจารณ์นั้นเห็นไหมครับไม่ว่าจะวางท่อแก๊สใช่ไหมครับ พี่น้องประชาชนในในพื้นที่นะครับต้องจัดเสวนานะครับ เอากันให้ชัดๆหลังจากพรบขยับไปแล้วเรียบร้อยแหมเล่นละครตบตา เชิญพี่น้องชุมชนมามาประชุมที่สโมสรการท่าเรือแห่งประเทศไทย สุดท้าย พี่น้องที่โดนเกณฑ์มานั้น ก็เป็นกลุ่มหนึ่ง ที่หลงผิด เพราะว่ามีผู้นำชุมชนบางคน หวังและแสวงหาผลประโยชน์ตรงนี้ สุดท้ายการประชุมวันนั้นขอเรียนด้วยความเคารพครับพี่น้อง ไม่สำเร็จ เพราะว่าพี่น้องที่เดินชวนไปในประชุมวันนั้น คิดว่าอย่างนั้นคิดว่าอย่างนี้ สุดท้ายเปิดท่าแท้ออกมาแบไตออกมาเขาด่ากันทั้งที่ประชุม เขาบอกชัดเจน ถ้าการท่าเรือเป็นบ่อน แล้วพวกกูจะไปทำมาหากินอะไร อย่าลืมนะครับพี่น้องชุมชนเนี่ยด้วยความเคารพจริงๆผมเคยไปคุยกับเขาอยู่ครั้งหนึ่งตัวแทนชุมชนประธานชุมชนสมัยผมเป็นประธานสหภาพ ตอนนั้นเขาเอฟเฟกต์กับการท่าเรือมาก มีปัญหา ผมก็เข้าไปคุยเขาเนี่ยบุญชูคนนี้เนี่ยเนี่ยคนเนี้ยบุญชูเสือลุงเนี่ย ชวนผมไปผมไม่รู้อ่ะให้ผมไปอยู่หน้ากองไฟ ด้วยความรักของผมที่มีต่อพี่น้องชุมชน ผมก็บอกพี่น้องชุมชนว่าการท่าเรือจะเดินได้ทุกวันนี้เจ็ดสิบกว่าปี พี่น้องชุมชนเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้การท่าเรือนั้นเจริญเติบโตได้ทุกวันนี้ พี่น้องชุมชนคือ ส่วนหนึ่งครอบครัวการท่าเรือ นี่คือข้อเท็จจริงครับพี่น้อง เพราะฉะนั้น เนื้อที่ตรงนั้นครับพี่น้อง เสียงสะท้อนออกมาชัดเจน ตอนนี้พนักงานการท่าเรือ ใส่เสื้อสีดำคัดค้านบ่อนกาสิโนคัดค้านพรบขายชาติเต็มทั้งท่าเรือเลยครับพี่น้อง พี่น้องชุมชน พร้อมที่จะออกมาแสดงตัวตนและแสดงจุดยืน ร่วมกับพี่น้องหมู่มวลมหาประชาชนที่อยู่ที่นี้และที่อยู่ทางบ้านชัดเจนครับพี่น้อง ผมถามง่ายๆรัฐบาลเอ้ย เอาเนี่ยประชุมเนี่ยที่ประชุมเนี่ยมีอยู่ประมาณสามร้อยคนเนี่ยตรงเนี้ยอ่ะ คอยดูเสียงนะ ว่าเขาเห็นกับคุณไหม เอาแค่เนี้ย เลยพวกในสภามันกี่คนสามร้อยกว่าคน มันอยู่ในคอกไงพวกนั้นน่ะ มันอยู่ในคอกจริงๆนายว่ายังไงผมก็ว่าอย่างนั้น แต่ข้างหลังพกทั้งมีดทั้งปืนพร้อมที่จะทิ่มแทงกัน ยิ้มเข้าหากันยกมือไหว้แบบโอ้โห ศักดิ์ศรีมันอยู่ตรงไหน ก่อนจะมาเป็นตัวแทนของพี่น้องอย่างที่ทุกคนทุกๆคนพูด ไหว้แม้กระทั่งหมาเดินผ่าน อันนี้คือเรื่องจริงครับไม่ใช่กล่าวร้าย เป็นคำพูดที่มีมากว่าหลายสิบปีแล้ว เพราะท่านนั่นแหละทำให้พี่น้องประชาชนได้นำคำพูดนี้มาเล่าสู่กันฟัง พี่น้องครับ การท่าเรือ เป็นประตูสู่เศรษฐกิจโลก เป็นความมั่นคงขั้นแนวหน้า นั่นหมายความว่าอย่างไรครับ พี่น้องเห็นไหมครับ ถ้าความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจยกตัวอย่างเช่น หมูหลายตู้คอนเทนเนอร์ หมูเถื่อน รถหรูหลายตู้คอนเทนเนอร์ บุหรี่ไฟฟ้าหลายสิบตู้คอนเทนเนอร์ สิ่งเสพติดยาบ้าเฮโรอีน แฝงมาในตู้คอนเทนเนอร์ทั้งที่การท่าเรือนั้น เป็นหน่วยงานของรัฐ ที่มีการตรวจสอบเข้มงวด กว่าภาคเอกชน ยังเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นพี่น้องครับ แล้วปล่อยให้ท่าเรือเรา ถูกจำกัดในการทำภารกิจเกี่ยวกับการท่าเรือ ลดพื้นที่ที่ทำงานอยู่ในท่าเรือกรุงเทพ เก้าร้อยไร่ยศ ลดไปหมด เก้าร้อยไร่นั้นเป็นพื้นที่อะไรครับบ้างครับพี่น้อง มีโกดังริมแม่น้ำทั้งเก้าโกดังตั้งแต่โกดังหนึ่งถึงโกดังเก้า ติดแม่น้ำเจ้าพระยาติดกับคลองพระโขนง ส่วนตู้วางตู้คอนเทนเนอร์ ทั้งหมดตรงนั้น สินค้าบรรจุหีบห่อที่ไม่ได้มาเป็นคอนเทนเนอร์ก็เอามาลอยเรียงเรียงเรียงด้วยกัน เก้าร้อยกว่าไร่ หนึ่งความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจ ไม่ต้องพูดถึง ใช่ไหมครับของผิดกฎหมายมันเข้ามาได้ ตราบใดที่ข้าราชการ ยังไม่ตระหนักในหน้าที่รับผิดชอบของตัวเอง อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ เงินผลประโยชน์มันทั้งง้างมันทั้งเตะมันทั้งต่อยได้ทั้งหมด ใครจะทนไหว มีที่ทนไหวผมบอกให้เลยครับข้าราชการที่ไม่อยู่ในศีลและธรรม มาดูพี่น้องหมู่มวลมหาประชาชนตรงนี้สิ อดมือ กินมือ ไม่เคยมีนายทุนมาให้อะไรพวกเรา พวกเรามีอะไรก็ช่วยกันมาช่วยกันมาช่วยกันมา อิ่มเดียวของพี่น้องหมู่มวลมหาประชาชน คืออิ่มเดียวของการต่อสู้เพื่อรักสมรักษาสมบัติชาติ คืออิ่มเดียวที่จะขับไล่รัฐบาลอัปยศ ให้ไปจากเมืองไทย คืออิ่มเดียวที่จะร่วมฉลองชัยชนะในเวลาอันใกล้ อิ่มนี้แหละครับคืออิ่มที่บริสุทธิ์อิ่มแห่งจิตวิญญาณ ของพวกเราใช่ไหมครับ แสนล้านมีประโยชน์อะไร ห้าหมื่นล้านมีประโยชน์อะไร กินอาหารทีราคาเป็นแสน ดูพี่น้องผมครับ ไม่ทำบาป แม้กระทั่งเนื้อสัตว์ยังไม่กินเลย มังสวิรัติ คนกินมังสวิรัติผมขอบอกนะ เป็นบุคคลที่ ประเทืองด้วยปัญญา ไม่มีโรคแทรกแซง สุขภาพแข็งแรง นะครับ มีจิตวิญญาณที่เป็นบวกต่อสังคมชาติและบ้านเมือง ต่างจากพวกกินหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรไปบ้าบออะไรเนี่ย สุดท้ายแล้ว จิตมันก็ตกต่ำ ผมพูดบางคนนะครับโดยเฉพาะมุ่งไปที่รัฐบาล จิตมันก็ตกต่ำ ครั้งนี้กูกินหูฉลามโอ้ยราคามันถูกจัง อยากจะกินอะไรมากกว่านั้น นะครับ นี่แหละพี่น้องครับ ลูกหลานครับ ที่บรรพบุรุษของเรา ร่วมเอามาต่อสู้คัดค้านทุกยุคทุกสมัย ผลสุดท้ายคำตอบสุดท้าย พี่น้องทำเพื่ออะไรมันมีคำตอบอยู่ชัดเจน เพื่อลูกหลาน เพื่อความคงอยู่ของ บ้านเราเมืองเรา อ้าว รัฐบาลฟัง ที่ประชุมแห่งนี้ ผมขออนุญาตเป็นประธานในที่ประชุม พี่น้องผู้ทรงเกียรติที่อยู่ณที่นี้ ใครไม่เห็นด้วยกับบ่อนคาสิโนใครไม่เห็นด้วยกับ Entertainment Complex ขอเสียงหน่อยครับ เป็นอย่างไงบ้างครับท่านประธานรัฐสภา ท่านนอมทา เป็นยังไงบ้างครับผู้นำฝ่ายค้านพรรคประชาชน เป็นยังไงบ้างครับฝ่ายรัฐบาลเพื่อไทยคุณอุ๋งอิงกิ๊กกี้ นี่คือข้อเดียวนะครับ ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ใครเห็นด้วย กับนำสมบัติชาติ ไปขายไปเอื้อประโยชน์ให้กลุ่มทุนใครไม่เห็นด้วยขอเสียงหน่อยครับ เป็นยังไงบ้างสมาชิกรัฐสภา ห้าร้อยกว่าหัวห้าร้อยกว่าคน มาดูสามร้อยนี่เห็นไหมไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกัน ออกเสียงแสดงความสุจริตใจทุกอย่างไม่มีการแทงกัน อีกข้อหนึ่งครับ ใครเห็นด้วย ที่จะไม่ให้รัฐบาลชุดนี้ปกครองบ้านปกครองเมืองอยู่ต่อไปขอเสียงหน่อยครับ เป็นยังไงบ้างรัฐบาลเอ้ย อีกข้อนึงครับก่อนจะลงจากเวที อีกข้อนึงครับ พี่น้องสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่อยู่ณที่นี้ ในฐานะประธานที่ประชุม <laughs> อุปโลกตัวเอง <laughs> ใครเห็นด้วย พร้อมที่จะต่อสู้เคียงบ่าเคียงใบกับรัฐบาลชุดนี้ขอเสียงหน่อยครับ ต่อสู้ครับช่วยกันต่อสู้ครับต่อสู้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 กันร่วมกันต่อสู้กันร่วมกันต่อสู้กัน ขอบคุณมากครับ ด้วยจิตคารวะ วันนี้ เป็นวันที่ดีนะครับ ฝนตกที่คลองสี่อย่างหนัก นะครับแถวบ้านผม แต่ต้องแสดงความเสียใจสำหรับผู้ที่สูญเสียเมื่อวานเหตุการณ์เมื่อวานไม่ว่าจะเป็นพี่น้องผู้ใช้แรงงานต่างชาติหรือว่าคนไทย ความสูญเสียนี้ นะครับ เลื่องลือไปทั่วโลก นะครับถึงมาตรการการก่อสร้างของคนไทย บังเอิญไอ้ตึกต่อตงเนี่ยเป็นโชคร้าย ดันไปเอาบริษัทจีนมาร่วมก่อสร้างตึกนี้ด้วยครับพี่น้อง ดูสินะครับเพราะฉะนั้น มันเหตุเป็นเหตุเพศภัยใครว่าจะไม่เกี่ยวข้อง ไม่รู้ แต่ผมจะบอกว่าในความรู้สึกของพวกเราพี่น้องประชาชนทุกคน มันเป็นสัญญาณบ่งบอก แห่งความวินาศสันตโลของรัฐบาลชุดนี้กำลังจะเกิดขึ้นครับพี่น้องขอบคุณครับ